ใส่ปูเข้าไป กุ้งเข้าไป สูตรมั่วๆแล้วครับนี่ ขอบคุณครับตำปลา สุดยอดมาก มาเนี่ยรสชาติตำปลาคำแรกแบบ เต็มๆจะเป็นยังไง ส่งน้ำตำปลา สวัสดีครับผม ซิมตำปลา บ้านโพน ทางเขาเลย หนาวแล้วครับผม ลมหนาวมาแล้ว ขอบคุณเป็นแสบด้วยครับ จะหมดแล้วตัวนี้
สวย
ไข่เขาใหม่ๆอร่อยขึ้นอีก
จ้ะ ยังไม่กาย อะไรนะ
โอ้งามมากเลยครับ
จ้ะสวยจ้ะ
ครับ
สดๆเราเองทำเอง เป็นปูนาเราไปเก็บเอาอยู่ให้นา จะสวย
เราโดนแล้วครับเนี่ย
ก็จะ3 มื้อจ้ะ
สามมื้อ
จ้ะ
พอดีมัน
ถ้า 5-6 วันน่ะถ้า5-6 วันน่ะมันจะเค็ม
ครับ
จ้ะ3 วันพอดี ถ้าเกิน3 วันแล้วมันจะเค็ม
ทูหอมมาก
จ้ะ
โอ้ยน่ากินมากครับ ไข่สักสองก็พอครับ
อร่อยมาก จะนัว
อะไรมากไหมครับเนี่ย
ไหนจ้ะอันนี้มาไหมจ้ะอันนี้มาไหมอันนี้มาก่อน2 มื้ออันนี้มาเมื่อวาน
สวัสดีครับ มาครับผม ตำป่าบ้านโพนตำป่าผู้ไทยนะครับวันนี้ อุ้ย ถ้าเด็กได้ไม่ต้องเอาแบบ รับมาใหม่ๆครับมันจังแซ่บ แต่บ่มีก็เอาเก่าไปครับผม รุดกันประมาณ 3-4 วันนี่กรอบเหมือนเดิมผมว่า ดูผัก จะเต็มมาก ขอบคุณแม่ โอ้ย สอนขอบคุณครับ ใส่ปูเข้าไป กุ้งเข้าไป สูตรมั่วๆแล้วครับนี่ ขอบคุณครับตำปลา เค็มๆมันๆ ปูดอง3 วัน ก็ดีมาก ของโปรด อันนี้ได้กินบ่อยแล้วครับผมการจองทั้งแสบทั้ง คิ้วๆหอมๆนะครับ คำแรกมันสุดยอดเลยครับมากขอบคุณ คุณขาวๆงามๆสุดยอดมาก มานี่รสชาติตำป่าคำแรกแบบ เต็มๆจะเป็นยังไง แซ่บมาก ความเปลี่ยนหลายพวก ต้องกินเบิดหน่วยนะครับ ซดน้ำ อะไรเข้มข้น <laughs> หลงเป้าไป ไปใส่ก๋วยเตี๋ยวเลยครับผมเป่าก่อน กับที่เขาถูกต้อง นึกกินจากที่อ่อนเข้ามา ต้องกินจากของแก่เข้าไป หอยกับสุดยอด เอาผมมาให้แบบ ไข่เขามีน้ำปลาแดกเข้าไปได้หลายครับต้องแซ่บ อื้อหือ ก็เมื่อกี้ไปกินราดหน้ามาครับจะเป็นจุกๆจักหน่อย ธรรมดาตักออกตักออกแล้ว ชิมราดหน้ามาใหม่ๆ แซ่บเลยครับ โอ้โห มันเลยครับ หนาวแล้วมันเลยแบบมีน้ำมันจักหน่อยมันแซ่บ แต่แซ่บไปส่วนผมไปกินเฮ็ดแบบนี้ครับ ชิมน้ำได้เส้นข้าวปุ้นมัน ลงไปในจานครับผมให้หมด โอ้โห หมดขา อื้อหือ หลายกาด แซ่บเลย ข้าวปุ้นต้องไปจุ่มๆ อื้อหือ ฝีมือครับ ดูเลยว่าแซ่บมาก เอาของใคร
คะ เอาปุ้นเส้นเปล่าได้อยู่
จ้าเอาเส้นเปล่า
เอาเท่าไหร่จ๊ะ
เนี่ยสูตรผม ต้องแบบนี้
25จ้า
ข้าวปุ้นดีอีหลีครับ จุด เอาไปสีเส้นน้ำปลาคือแซ่บด้วยนี่ครับ
จ้าว่าจะไปตลาดคำม่วงวันนี้นะ
ส่งน้ำตำปลา อื้อหือ แซ่บมากอร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับ